วิตช์ พัดลมจะทำงานเลยนะครับ ทำไปถึง 6 วินาทีก็จะหยุดการทำงาน หยุดการทำงานไป 6 วินาทีนะครับ พัดลมก็จะกลับมาทำงานอีกครั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DIY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจรควบคุมปั๊มน้ำสตาร์ทและหยุด อัตโนมัตินะครับ ด้วย Timer Relay รุ่น H3CR -A8 นะครับ วงจร ที่ผมจะมานำเสนอในครั้งนี้นะครับ เป็นการทำงานของ Timer Relay นะครับ ซึ่งใช้ Timer Relay ตัวเดียวนะครับ ในการ Start Stop เริ่มทำงานหยุดทำงานของ มอเตอร์ปั๊มน้ำ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับ แต่เวลา หยุดหรือทำงาน จะใช้เวลาเดียวกันนะครับ เช่นสมมุติเราตั้งไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะทำงาน 1 ชั่วโมง และหยุด 1 ชั่วโมง นะครับ เพราะว่า timer รุ่นนี้ เป็น timer 1 เข็มนะครับ ไม่ใช่ timer รุ่น 2 เข็มหรือ twin timer นะครับ ที่เรา สามารถที่จะเลือกเวลา ให้ ทำงาน กี่นาทีกี่ชั่วโมงและหยุด กี่นาทีกี่ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น timer 2 เข็มเนี่ยเราจะสามารถเลือกเวลา start และ stop ได้นะครับ จะให้ หยุดช่วงไหน แต่ว่าวงจรนี้นะครับ timer จะมีแค่เข็มเดียว นะครับ ก็คือจะทำงานแค่ ทำงาน และหยุดในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการต่อวงจรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันนะครับ เริ่มที่สายไฟเส้นแรกนะครับ เป็นสายไฟนิวตันนะครับ นำสายไฟนะครับเข้าที่ขา 2 ของ ซ็อกเก็ตนะครับ timer relay นะครับ ต่อเข้ากับขาเบอร์ 13 ของ relay MY2N นะครับ นำสาย neutral นะครับที่ต่อจากเบรกเกอร์นะครับ มาเข้ากับขาเบอร์ 2 ของ timer relay นะครับ ส่วนขาเบอร์ 13 นะครับ ที่เรานำสาย neutral มาเข้านะครับ เราต้องการต่อสายนะครับ จากขาเบอร์ 13 Socket Relay นะครับ MY2N ต่อเข้ากับขาเบอร์ 9 นะครับ เพื่อจะเป็นไฟผ่านหน้า contact ของ relay มา จ่ายให้กับพัดลมนะครับ เพื่อเห็นการทำงานของวงจร เส้นต่อไปครับเป็นเส้นลายนะครับ เส้นลายครับทำการต่อเข้า ผ่านสวิตช์ on off นะครับเป็นสวิตช์ NO นะครับ หน้า contact NO ออกจากหน้า contact นะครับของ NO นะครับ นำสายไฟนะครับ ต่อจากหน้า contact NO ของ สวิตช์นะครับ ไปเข้ากับขาเบอร์ 7 นะครับขาเบอร์ 7 ก็คือเป็นขาไฟเลี้ยงของ Timer Relay นะครับ นำสายนะครับ1เส้นนะครับต่อจากขาเบอร์ 7 ขานี้นะครับเข้ากับขาเบอร์ 8 ของ Timer Relay ขาเบอร์ 8 นี้จะเป็น ขา common นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะทำการ ใช้หน้า contact ชุดนี้นะครับก็จะมีขาเบอร์ 8 เป็น common นะครับ แล้วก็จะมีขาเบอร์ 5 สถานะตอนนี้ก็คือ NC นะครับหน้า contact จะต่ออยู่แล้วก็มีขาเบอร์ 6 เป็น NO นะครับ หน้า contact จะว่างอยู่ นำสายไฟ1เส้นนะครับ ต่อที่ขาเบอร์ 6 นะครับตามวงจรที่ตัว Timer Relay เมื่อกี้นี่ที่ผมได้บอกไปนะคือเป็นหน้า NO นะครับ ต่อเข้ากับคอยของ Relay MY2N นะครับ เข้ากับขาเบอร์ 14 นะครับ นำสายไฟนะครับลาย1เส้นนะครับต่อเข้ากับขาเบอร์ 12 ของ Relay MY2N นะครับ ออกจากหน้า contact Relay MY2N นะครับ ต่อเข้ากับพัดลม ตอนนี้ผมต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ นำอุปกรณ์นะครับ Relay MY2N นะครับเสียบที่ซ็อกเก็ต ส่วน Timer Relay นะครับผมจะตั้งไว้ที่ 6 วินาทีนะครับ6 sec นะครับ ทำการเสียบลงซ็อกเก็ตนะครับ step การทำงานนะครับเปิด selector switch นะครับพัดลมจะทำงานเลยไปที่ 6 วินาทีแล้วพัดลมจะหยุดการทำงานนะครับ หยุดการทำงานไปที่ 6 วินาทีนะครับก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ on breaker เปิดสวิตช์ พัดลมจะทำงานเลยนะครับ ทำไปถึง 6 วินาทีก็จะหยุดการทำงาน หยุดการทำงานไป 6 วินาทีนะครับ พัดลมก็จะกลับมาทำงานอีกครั้ง step การทำงานนะครับก็จะเป็นแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับ อยู่ที่เราตั้งเวลานะครับ ถ้าเราตั้งไว้1ชั่วโมงนะครับพัดลมก็จะทำงาน1ชั่วโมง นะครับ แล้วก็จะหยุดการทำงาน1ชั่วโมง วงจรนี้นะครับก็จะเป็นการ ถนอมปั๊มหรือเป็นมอเตอร์นะครับ เพื่อให้อุปกรณ์ของเรามีการหยุดพักบ้าง นะครับให้ไม่ให้รันทำงานตลอดเวลา ผมหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถนำ ไปประยุกต์ดัดแปลงกับงานของท่านผู้ชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดถูกใจกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DIY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่เข้ามานะครับ ท่านผู้ชมจะได้ดูก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ